สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะมาพบกันในรายวิชา 4001202 สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและการดำรงชีวิตนะคะอาจารย์ Pitchya Tangsombatvichit นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของนิเวศวิทยาพื้นฐานนะคะระบบนิเวศนะคะ นิเวศวิทยานะคะเกี่ยวข้องอย่างไรกับการดำรงชีวิตของ เรานะคะของมนุษย์และก็ สิ่งแวดล้อมนะคะเราบอกว่านิเวศวิทยาเนี่ยนะคะ วิทยาเนี่ยแปลว่าการศึกษาหรือศาสตร์นะคะ ดังนั้นนิเวศวิทยานะคะก็เป็นการศึกษานะคะหรือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามนะคะกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งระบบนิเวศนะคะเราเรียกภาษาอังกฤษว่า ecosystem นะคะเป็นระบบนะคะที่ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะในการดำรงชีวิตนะคะของกลุ่มสิ่งมีชีวิต หลายๆชนิดนะคะกับสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะทำให้เกิดเป็นระบบหมุนเวียนแลกเปลี่ยนสสารพลังงานจนเป็นวัฏจักรนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่แสดงถึงระบบนิเวศนะคะของพื้นดินนะคะ มีพืชมีจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็มีแมลงนะคะ เราก็บอกว่าเนี่ยในดินนะคะ มีเจ้าเชื้อรา มีตัวอ่อนจักจั่นเป็นมาฝังตัวนะคะเป็นมีไส้เดือนดินมีหนอนมีเห็บไรนะคะ สัตว์แมลงพวกนี้นะคะก็อาศัยอยู่ในดินนะคะดินก็เป็นที่อยู่อาศัย ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะแล้วก็เมื่อ พืชด้วยนะคะรากของพืชก็อยู่ในดินนะคะพืชก็เจริญเติบโตไปเหนือดินนะคะแล้วก็สัตว์แมลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้วงแมลงสาบนะคะตะขาบกิ้งกือหอยทากมดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะอยู่บน พื้นหญ้านะคะบนหญ้าบนพืชนะคะหากินนะคะกินพืชกินหญ้านะคะ ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะถ้าไม่มีพืชไม่มีต้นไม้นะคะสัตว์บนดินพวกนี้ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะคะหรือถ้าไม่มีดินนะคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ นะก็เป็นระบบนิเวศตัวอย่างระบบนิเวศนะคะให้ดูก่อนนะคะ เราบอกว่าระบบนิเวศนั้นมันมีความสำคัญนะคะ เราจะต้อง ทำความเข้าใจนะคะกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆกับสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะไม่ทำลายให้มันเสียสภาพนะคะ ว่าถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตนะคะสามารถดำรงอยู่นะคะมีกลุ่มประชากรในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะถ้าเกิดว่าระบบนิเวศนั้นถูกทำลายไปนะคะการดำรงชีวิตนะคะ ก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจทำให้พืชหรือสัตว์นะคะสามารถสูญพันธุ์ไปได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะในระบบนิเวศนะคะมีโครงสร้างอยู่2ส่วนก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเราเรียกว่าอะไบโอติกนะคะเป็นพวกสารประกอบอินทรีย์สารประกอบอนินทรีย์นะคะที่อยู่ในน้ำในดินอากาศอุณหภูมิความชื้นแล้วก็แสงสว่างนะคะส่วนสิ่งมีชีวิตหรือเรียกภาษาอังกฤษว่าไบโอติกนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตต่างๆแล้วค่ะ นะคะที่มีกระบวนการหายใจนะคะ ดังนั้นถ้าเราแยกนะคะสิ่งมีชีวิตตามบทบาทของการกินนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็นผู้ผลิตหรือเราเรียกว่า producer นะคะเราเรียกภาษาอังกฤษ ของผู้ผลิตนะคะสิ่งมีชีวิตใดๆที่สามารถสร้างอาหารเองได้ตามธรรมชาติว่า autotroph นะคะเป็น auto คืออัตโนมัตินะคะ autotroph นะคะ2นะคะเป็นผู้บริโภคนะคะหรือเรียกว่า consumer ผู้บริโภคนี่เราก็เรียกว่า phagotroph หรือ heterotroph นะคะ ผู้บริโภคสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะจะต้องรับอาหารจากผู้ผลิตหรือ producer นะคะ แบ่งได้เป็นลำดับขั้นดังนี้นะคะเป็น สิ่งมีชีวิตที่กินพืชอย่างเดียวเราเรียกว่า herbivore นะคะเราเรียกว่า herbivore นะคะสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์อย่างเดียวเราเรียกว่า carnivore นะคะเราเรียกว่า carnivore ส่วนสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะเราเรียกว่า omnivore นะคะ สัตว์ที่กินซากพืชซากสัตว์เราเรียกว่า scavenger นะคะ และส่วนนะคะ จุลินทรีย์นะคะ ที่ ย่อยซากอินทรีย์นะคะที่ทับถมในดินเรียกว่า detritivore นะคะ นี่นะคะอันนี้พืชนะคะหรือสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่มีคลอโรฟิลล์นะคะนับเป็นผู้ผลิตทั้งหมดนะคะผู้บริโภคก็มีทั้งกินพืชและกินสัตว์หรือกินทั้งพืชและสัตว์นะคะแล้วก็เป็นทั้งผู้ย่อย กินซากพืชซากสัตว์นะคะแล้วก็ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นะคะในดินนะคะ เป็น detritivore ถัดมาเป็นผู้ย่อยสลายนะคะ decomposer นะคะเป็นพวกจุลินทรีย์นะคะเป็นพวกจุลินทรีย์เป็น heterotroph นะคะ ย่อยซากพืชซากสัตว์นะคะให้กลายเป็นแร่ธาตุต่างๆวนกลับไปให้ผู้ผลิตได้ใช้ต่อนะคะนี่เป็นวัฏจักรนะคะ ระบบนิเวศนะคะเราสามารถแบ่งเป็น 3 ประเภท โดยดูจากลักษณะการถ่ายเทมวลสารและพลังงานได้เป็นระบบนิเวศอิสระนะคะระบบนิเวศแบบปิดหรือระบบนิเวศแบบเปิดนะคะหรือสามารถแบ่งตามลักษณะทางกายภาพนะคะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะได้แก่ระบบนิเวศภาคพื้นทวีปนะคะกับระบบนิเวศภาคพื้นน้ำนะคะระบบนิเวศภาคพื้นทวีป นะคะก็จะเป็น ที่อยู่ของพืช บกสัตว์บกนี้นะคะก็จะมีหลายๆลักษณะเลยไม่ว่าจะเป็น ป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งทุ่งหญ้าสวรรณาทุ่งหญ้า ซาฮาราทะเลทรายแบบทุนด้า ทุ่งป่าแบบเบญจพรรณนะคะ นะคะก็จะมีหลากหลายมากนะคะ ส่วนระบบนิเวศภาคพื้นน้ำนะคะก็จะมีน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มนะคะน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ของระบบนิเวศนะคะนะของสิ่งมีชีวิตต่างๆหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะมีความสำคัญกันอย่างไรบ้างนะคะก็จะมีความสัมพันธ์กันในแบบการล่าเหยื่อนะคะเรียกว่า predation นะคะบวกลบนะคะ บวกก็คือผู้ที่ได้ประโยชน์ลบก็คือผู้ที่เสียประโยชน์ถ้าเป็นได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะบวกบวกก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะภาวะที่ต้องพึ่งพานะคะเป็นบวกทั้งสองฝ่ายแต่แยกจากกันไม่ได้ถ้าสิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่งแยกจากกันนะคะสิ่งมีชีวิตใดๆจะตายทันทีนะคะภาวะมีการเกื้อกูลกันบวกหรือศูนย์หมายความว่า มีประโยชน์ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะคะภาวะปรสิตนะคะปรสิติซึมนะคะบวกลบแน่นอนเลยนะคะภาวะการย่อยสลายนะคะภาวะการแข่งขันเป็นลบๆนะคะเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายภาวะการเป็นกลางศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มีฝ่ายใดได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์นะคะ นะการใช้ชีวิตนะคะความสัมพันธ์ขององค์ประกอบของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะกับสิ่งมีชีวิตนะคะดูจากภาพนะคะการใช้ชีวิตเป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่กันเป็นกลุ่มนะคะแต่ว่า หมีขั้วโลกนะคะเขาจะต้องอยู่ในที่ที่อุณหภูมิเย็นอุณหภูมิหนาวเย็นนะคะอันนี้กวางถูกล่านะคะ ด้วย สภาพสิ่งแวดล้อมนะคะไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของมันนะคะมันนอกจากมันจะถูกล่าแล้วมันอาจจะตายด้วยสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ นะคะปลาในทะเลนะคะหรือว่าการล่าเหยื่อนะคะการหาอาหารการสร้างที่พักนะคะการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะของมดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ภาวะอิงอาศัยนะคะ เหาฉลามนะคะกับปลาฉลามนะคะภาวะได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะบวกบวกนะคะอันนี้ภาวะได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนี่เป็นบวกบวกแล้วแยกกันได้นะคะเช่นผีเสื้อกับดอกไม้นะคะไงคะผีเสื้อได้อะไรคะผีเสื้อได้น้ำนะคะน้ำหวานจากดอกไม้ดอกไม้ได้นะคะได้การผสมพันธุ์จากขาผีเสื้อใช่ไหมคะ ผีเสื้อก็บินไปดอกหนึ่งนะคะไปเก็บ ดอกตัวผู้มานะคะแล้วก็มาผสมกับดอกตัวเมียอีกดอกหนึ่งนี่นะคะภาวะปรสิตนะคะเป็นฝอยทองฝอยทองเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่ เกาะดูดกินกับ เกาะดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ใหญ่นะคะทำให้ต้นไม้ใหญ่ตายได้นะคะภาวะพึ่งพากันแยกจากกันไม่ได้ mutualism นะคะก็คือสาหร่ายกับปลานะคะสาหร่ายกับปลาเรียกว่าไลเคนนะคะภาวะล่าเหยื่อนะคะก็คือเป็นมีผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่านะคะ ดังนั้นนะคะเรามีนะคะการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะเราบอกเรามีการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะ เมื่อพืชสังเคราะห์แสงได้นะคะเป็นผู้ผลิตนะคะแล้วสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะผู้บริโภคลำดับที่1มากินพืชไปนะคะก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานนะคะ จาก พืชนะคะไปสู่ผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ ไปดูกันนะคะว่าได้พลังงานไปเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นนะคะการถ่ายทอดพลังงานที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหารนะคะมีผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่1นะคะแล้วก็ผู้บริโภคลำดับที่2นะคะ เจ้าหนูนะคะก็จะมากินข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสือนะคะแมวนะคะไม่ใช่เสือนะคะแมวก็จะมากินหนูต่อนะคะก็จะได้รับพลังงานต่อกันมาเป็นทอดๆนะคะ อันนี้เป็นสายใยอาหารนะคะเป็นสายใยอาหารนะคะมีผู้ผลิตหลายชนิดนะคะมีผู้บริโภคหลากหลายชนิดเหมือนกันนะคะผู้บริโภค1ตัวนะคะสามารถกินผู้ผลิตได้หลากหลายมากเลยนะคะหรือผู้บริโภคลำดับที่2นะคะก็สามารถ ที่จะกินผู้บริโภคลำดับที่1ได้หลากหลายชนิดนั่นหมายความว่า ในสายใยอาหารนะคะถ้าสิ่งมีชีวิตใดตายลงนะคะก็มีผลกระทบต่อผู้บริโภคไม่มากเท่ากับห่วงโซ่อาหารนะคะเช่น ถ้าตั๊กแตนตายไปนะคะถ้าตั๊กแตนตายไป ลองดูตามลูกศรนะคะลูกศรชี้ไปที่ใดนะคะแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นผู้บริโภคนะคะ เป็นผู้กินสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะถ้าตั๊กแตนตายไปกบก็ยังคงมีชีวิตอยู่รอดได้นะคะเพราะว่ากบสามารถที่จะกินผีเสื้อกินแมลงปอนะคะ ได้อีกนะคะ ตั๊กแตนตายก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ไม่มีผลมากในสายใยอาหารนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็มีการถ่ายทอดพลังงานนะคะตามกฎ 10% นะคะของลินแมนนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตหนึ่งกินสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะก็จะได้รับพลังงานไป 10% นะคะส่วนที่เหลืออีก 90% ก็ออกมาในรูปของความร้อนนะคะ สูญเสียพลังงานในรูปของเมตาบอลิซึมเช่นการหายใจการสร้างเนื้อเยื่อ และพลังงานความร้อนไปถึงเกือบ 90% นะคะได้รับพลังงานมาแค่ 10% เองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อพืชนะคะสามารถผลิตพลังงานได้ 1,000 กรัมนะคะแล้วหนอนมากินพืชนะคะหนอนกินใบชาเขียวชีเมตตัวใดนะคะ หนอนจะต้องกินใบชาเขียวไปถึง 1,000 กรัมถึงจะได้พลังงาน100 กรัมเองนะคะนี่เป็นการถ่ายทอดพลังงานจากพืช 1,000 กรัมนะคะให้หนอนนะคะได้แค่ 10% เองนะคะ เสร็จแล้วเมื่อนกนะคะนกกินหนอน100 กรัมได้พลังงานแค่10 กรัมเองนะคะ เมื่อแมวมากินนกนะคะนก10 กรัมจะให้พลังงานกับแมวแค่กรัมเดียวนะคะให้พลังงานแค่ 10% ค่ะ ดังนั้นค่ะใน การถ่ายทอดพลังงานนะคะก็มีการหมุนเวียนวัฏจักรของธาตุนะคะเป็นองค์ประกอบทั้งในสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในเปลือกโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรคาร์บอน วัฏจักรไนโตรเจน วัฏจักรออกซิเจนฟอสฟอรัสกำมะถันนะคะ รวมทั้งการถ่ายทอดสารพิษที่เกิดขึ้นในระบบนิเวศด้วยนะคะ มาดูภาพนี้นะคะเป็นวัฏจักรคาร์บอนนะคะภาพนี้เป็นวัฏจักรคาร์บอนนะคะ วัฏจักรคาร์บอนนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจ ของพืชนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะหรือโรงงานอุตสาหกรรม มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในชั้นบรรยากาศ พืชนะคะสามารถที่จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง นะคะได้เป็นน้ำตาลและออกซิเจนออกมาน้ำตาลและออกซิเจนนะคะก็ออกมาให้สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ได้ใช้ก๊าซออกซิเจนต่อไปนะคะแล้วก็สิ่งมีชีวิตก็ยังกินพืชนะคะก็จะได้พลังงานไปด้วยนะคะ ถัดมาเป็นวัฏจักรไนโตรเจนนะคะ วัฏจักรไนโตรเจนนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับพืชอีกเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากจะเกี่ยวข้องกับพืชแล้วยังเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ที่เรียกว่าแบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียในปมรากถั่วนะคะ เรียกว่าไลโซเบียมนะคะ แบคทีเรียไลโซเบียมตัวนี้สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะคะ อยู่ที่ปมรากถั่วนะคะ ในพืชตระกูลถั่วนะคะ แล้วเมื่อ สิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะ อึออกมานะคะ ก็จะเป็นมีก๊าซไนโตรเจนมาด้วยนะคะทำให้พืชนะคะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ หรือมาจาก ตดของเราก็มีก๊าซไนโตรเจนเหมือนกันนะคะ วัฏจักรฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสมาจากพืชและสัตว์นะคะซากพืชซากสัตว์ที่ตายรวมกันนะคะ ทับถมกันนะคะ นะคะ กลายเป็น ภูเขานะคะที่มีธาตุฟอสฟอรัสอยู่ด้วยนะคะ เมื่อฝนตกช้าออกมานะคะ ก็จะชะ ฟอสฟอรัสมาด้วยนะคะ ทำให้ฟอสฟอรัสตกลงไปในน้ำนะคะ เมื่อฟอสฟอรัสตกลงไปในน้ำนะคะ ก็จะมีการ พืชน้ำแล้วก็ได้นำไปใช้แล้วก็ระเหยออกมาใหม่นะคะ ในชั้นบรรยากาศนะคะ เมื่อพืชหรือสัตว์ตายลงไปนะคะ โดยจุลินทรีย์นะคะ ก็มีธาตุฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสนะคะ ละลายอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ให้พืชได้นำไปใช้นะคะ เป็นวัฏจักรฟอสฟอรัสนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงว่านะคะ ถ้านะคะเกษตรกรนะคะในการทำการเกษตร เกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะหรือยาฆ่าแมลงหรือยากำจัดศัตรูพืชนะคะ เสร็จแล้วสารเคมีเหล่านั้นนะคะถูกชะลงไปในแหล่งน้ำนะคะ สัตว์น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามที่อยู่ในน้ำนะคะ และรับบริโภคน้ำเข้าไปก็มีสารพิษเหล่านี้ตกค้างด้วยนะคะ แล้วถ้าเรากินปลาโดยเฉพาะมนุษย์นะคะ ถ้าเรากินปลานะคะ เราก็มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ หรือรวมทั้งเรากินพืชด้วย ถ้าพืชใดมีสารตกค้างของปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงหรือยากำจัดศัตรูพืชนะคะ ก็จะทำให้ กระตุ้นนะคะการก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งได้นะคะ นี่เป็นการบ้านนะคะ การบ้านเดี๋ยวเราจะ คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะในคลาสนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ